สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศิลวรรณ เริงช่วยตู้ประกายค่ะ เครื่องตัดสับฟางข้าวแบบติดรถเกี่ยวนวดข้าวเกิดขึ้นจากงานวิจัยเชิงพื้นที่ค่ะ ซึ่งได้รับโจทย์ปัญหาจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี โดยคุณไพฑูรย์รื่นสุขที่เป็นเกษตรจังหวัดในขณะนั้นนะคะ งานวิจัยนี้ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ปัญหาอย่างหนึ่งที่สำคัญที่เกิดขึ้นในการทำนา คือการจัดการฟางข้าวหลังการเก็บเกี่ยวค่ะ จริงๆแล้วฟางข้าวมีประโยชน์มากมายนะคะ มีงานวิจัยที่ทำเอาไว้ตั้งแต่เมื่อ 10 ปีก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ฟางข้าวเอาไปผลิตเอทานอลได้ เอาไปผลิตแก๊สไฮโดรเจนโดยวิธีชีวภาพก็ได้ สามารถสกัดซิลิก้าจากฟางข้าวเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ก็ได้ ไปผลิตเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อน ดูดซับโลหะหนักอย่างเช่นตะกั่วหรือแคดเมียมในน้ำเสีย ไปผลิตพลาสติกชีวภาพก็ได้ค่ะ ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์กระดาษก็ได้ ผลิตไซลิทอลก็ได้ เอาไปใช้เป็นผนังมวลเบาในงานก่อสร้างก็ได้ หรือจะใช้เพิ่มประสิทธิภาพของอาหารในการเลี้ยงโคนมก็ได้ค่ะ เอาไปทำเป็นแผ่นป้องกันความร้อนในคอนกรีตบล็อกก็ได้ค่ะ แต่เนื่องจากภาวะที่เร่งรัดในการทำนาครั้งต่อไปของเกษตรกรค่ะ การเผาฟางข้าวจึงยังคงเป็นทางเลือกในการจัดการฟางข้าวหลังการเก็บเกี่ยวของชาวนาจำนวนมากค่ะ สาเหตุที่ชาวนาจะต้องเผาฟางข้าว เนื่องจากว่าต้องการให้ฟางข้าวแห้ง และเร่งในการเตรียมดินสำหรับการทำนาในครั้งต่อไปค่ะ เนื่องจากฟางข้าวเป็นอุปสรรคต่อการไถเตรียมดินนั่นเองค่ะ การเผาฟางข้าวก่อให้เกิดปัญหา 4 ด้านค่ะ ด้านที่ 1 คือปัญหาเกี่ยวกับดินค่ะ ทำให้ดินเสื่อมสภาพ ขาดความอุดมสมบูรณ์ อินทรีย์วัตถุและธาตุอาหารของพืชไม่หมุนเวียนกลับสู่ดินค่ะ ปัญหาที่ 2 คือเกิดขึ้นกับจำนวนปุ๋ยที่ใช้ค่ะ เกษตรกรจะต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้น เนื่องจากดินขาดความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ปัญหาที่ 3 เกิดขึ้นกับต้นทุนในการผลิตค่ะ การเผาฟางข้าวทำให้ต้นทุนการผลิตข้าวสูงขึ้น เพราะเสียค่าใช้จ่ายในการใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ และด้านที่ 4 คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับจำนวนผลผลิตค่ะ ทำให้ผลผลิตข้าวลดลง เพราะว่าดินเสื่อม ความอุดมสมบูรณ์ของดินลดลงค่ะ นอกจากนี้นะคะ การเผาฟางข้าวเป็นการปลดปล่อยมลพิษทางอากาศค่ะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกหรือ greenhouse gas นะคะ ซึ่งจะนำไปสู่ปัญหาภาวะโลกร้อน ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาระดับโลกจริงๆค่ะ นอกจากนั้นการเผาฟางข้าวยังจะก่อให้เกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน หรือ PM 2.5 ซึ่งอันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์โดยตรงนะคะ มีผลการวิจัยยืนยันค่ะว่าจริงๆแล้วฟางข้าวสามารถพัฒนาเป็นปุ๋ยหมักได้ หรือจะใส่ในดินเพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตของข้าว ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้ด้วยค่ะ แต่ที่ผ่านมาค่ะ เกษตรกรทั้งหลายยังไม่ได้ใช้กัน เนื่องจากว่ามันไม่มีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่จะช่วยตัด สับและกระจายฟางข้าวลงสู่พื้นนาในระหว่างที่มีการเกี่ยวนวดข้าวค่ะ แต่จริงๆแล้วค่ะ มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอยู่บ้างเล็กบางส่วน คือจะมีการพัฒนาเครื่องอัดแท่งฟางข้าว แต่อย่างไรก็ตามเครื่องอัดแท่งฟางข้าวยังไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหานี้นะคะ นี่คือที่มาของการทำการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ